รักที่ได้ยินจากเธอมันก็เป็นได้เพียงแค่ความทรงจำสิ่งที่เราเคยทำด้วยกันในวันนั้นคำว่าเราไม่เคยจะจางหายไป
อ๋ออ๋อ
ฝันที่เราเคยหวังแต่ทำไมวันนี้เหลือเพียงแค่ตัวฉันอยู่ในห้องแห่งเดิมมีเพียงแค่หมอกควัน
เพียงแค่หมอกควัน
จนกว่าฉันจะหมดลมหายใจ
Yeah.
โอ้ รักที่ฉันเคยได้ยิน Oh, I never forget you.
ได้แค่เฝ้ามองแต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของ ได้แค่ทดลองแต่ไม่ใช่คนที่หมายปองเธอเดินจากไปพร้อมชายในฝันที่จับจองใจแทบขาดใจตอนเธอไม่เลียวมอง
อ๋อ
อยากจะบอกเธอวันนี้ไม่หมดรัก เพียงแค่ตอนนี้มันอยากจะหยุดพักเธอเดินกับใครผมเห็นแล้วชะงัก
อ๋อ
ผมหันไปมองชูนิ้วกลางแล้วพูดว่า fuck
Fuck.
รักที่ได้ยินจากเธอมันก็เป็นได้เพียงแค่ความทรงจำสิ่งที่เราเคยทำด้วยกันในวันนั้น
Yeah.
คำว่าเราไม่เคยจะจางหายไป ฝันที่เราเคยหวังแต่ทำไมวันนี้เหลือเพียงแค่ตัวฉันอยู่ในห้องแห่งเดิมมีเพียงแค่หมอกควันจนกว่าฉันจะหมดลมหายใจ โอ้ รักที่ฉันเคยได้ยิน Oh, I never forget you.
รักที่ฉันเคยได้ยินแต่ทำไมวันนี้ไม่มีเธอและไม่ชินกลิ่นกายรอยเท้าของเธอที่ติดดินปล่อยเธอเดินจากไปพร้อมน้ำตาที่โรยริน
Yeah. อ๋อฮะ
แม้ว่าวันคืนไม่อาจย้อนวันในปฏิทินก่อนเคยเข้านอนหลับตื่นและดื่มกินกลายเป็นเรื่องเมื่อวันที่สองเราพร้อมโบยบินเหลือแค่ค่ำคืนที่ไร้เธอคือเรื่องจริง
Yeah. รักมันหยุดชะงักเป็นปรปักษ์หักห้ามใจไฉนมันเป็นอย่างนี้ทุกสิ่งดูบิดเบือนไปไร้สติสุดตังเลไลแล้วเรียงการเถียงความจริงมันเป็นยังไงใครกันที่รู้ชูเบี่ยงตามภาวนาละความจริงที่มีเพียงเธอที่รู้ดีไม่เป็นดังปรารถนาแต่ฉันยังฝ่าความเล้าและดีท่าทีว่ายังรักแต่ยังคงมักการหักห้ามหมายปองท้าพิสูจน์คือร้ายที่สุดหลุดความล้าน
รักที่ได้ยินจากเธอมันก็เป็นได้เพียงแค่ความทรงจำสิ่งที่เราเคยทำด้วยกันในวันนั้นคำว่าเราไม่เคยจะจางหายไป
Yeah.
ฝันที่เราเคยหวังแต่ทำไมวันนี้เหลือเพียงแค่ตัวฉันอยู่ในห้องแห่งเดิมมีเพียงแค่หมอกควัน
เพียงแค่หมอกควัน
จนกว่าพวกกูจะหมดลมหายใจ